ตอนที่ 72ที่มาฟังดูคลิปท้ายๆรู้สึกเร่งจังหวะเร็วมาก <laughs> พอดีอ่านเลยเนี่ยมันเร่งมันชอบเพลินนะว่าเนาะพยายามจะช้าๆลงบ้าง นี่เป็นการแพ้ครั้งแรกของเขา นอกจากนี้ถึงแม้หลางอิงยังเอาชนะเซี่ยเหลียนไม่ได้ และสุดท้ายก็บาดเจ็บกลับไป แต่คนจำนวนไม่น้อยล้วนเห็นภาพที่เซี่ยเหลียนโดนหลางอิงเอากระบี่แทงอกกับตา เซี่ยเหลียนแทบจะเดาได้เลยว่าเวลานี้ในกองทัพจะต้องมีทหารจำนวนไม่น้อยกำลังถกกันอยู่ลับหลังตนแน่ว่าองค์ชายเป็นเทพบูนะชนะให้ถูกแทงได้เล่า พวกเราไม่ใช่ทหารของกองทัพสวรรค์หรอกหรือเหตุใดคราวนี้ถึงไม่ชนะเด็ดขาดเหมือนอย่างคราวก่อนๆเล่า ถึงเวลานั้นเขาก็ไม่มีเวลามาสนใจเสียงซุบซิบนินทาเหล่านี้ด้วยมูฉิง แจ้งแก่ข่าวว่าวันนี้ป่าปูโยมีผู้ป่วยโรคหน้าคนเข้ามาอยู่เพิ่มอีก100 กว่าคนแล้ว เพิ่มขึ้นมาอีก100 กว่าคนภายในเวลาแค่วันเดียวนี่มันยิ่งกว่าโควิดโอมิครอนระบาดซะอีก โดยตอนนี้ผู้ป่วยโรคหน้าคนกลุ่มแรกสุดป่วยหนักเข้าขั้นวิกฤตแล้วทั่วทางร่างไม่มีส่วนไหนที่ดูได้เลยล้วนใช้ผ้าขาวเนื้อหนาห่อปิดเอาไว้มิเช่นนั้นจะดูน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งแต่กระนั้นเมื่อมองจากเส้นโค้งร่างผ่านผ้าขาวก็จะพอมองเห็นได้รางๆอยู่ดีว่าบนร่างกายมีอะไรบางอย่างขึ้นตะปุ่มตะป่ำ ไม่ง่ายเลยกว่าเสลียนจะตระเวนรักษาจนครบรอบหนึ่งเฟิงซินที่คอยท่าอยู่แล้วเข้ามายืนกล่าวถามเสียงเบาอยู่ข้างกายทันที องค์ชายวันนี้ที่สนามรบเกิดอะไรขึ้นเหตุใดท่านถึงถูกคนกักขะผู้นั้นเอากระบี่แทงได้ต่อมาก็ให้เห็นอยู่ว่าท่านฟาดเขาใส่เขาตั้งหลายครั้งทำไมไม่ฆ่าเขาเสียเลยเสลียนไม่อยากจะบอกเขาเลยว่าบนร่างของหลางอิงยามนี้มีปราณแห่งกษัตริย์คุ้มกายอยู่ซึ่งเป็นปราณที่แม้กระทั่งขุนนางเทพยังไม่สามารถทำอะไรเขาได้ จึงได้แต่ยิ้มฝืดอย่างจงใจไหนเลยเขาไม่อยากจะฆ่าความจริงคือฆ่าไม่ได้ต่างหากพลังเวทที่แฝงมาด้วยอานุภาพล้วนถูกปราณนี้สลายไปหมดสิ้นทำอะไรหลางอิงไม่ได้เลยหลังจากค้นพบจุดนี้เขาจึงเปลี่ยนมาใช้อาวุธจริงเอากำลังกายเข้าสู้ทั้งต่อยทั้งเตะแต่หลางอิงปนิกช่างหนังนะกระดูกเหล็กนักฟันแทงแทบจะไม่เข้าเวลานี้เองจู่ๆมีเสียงคนหนึ่งตะโกนร้องขึ้นว่าองค์ชายช่วยกระหม่อมด้วยเสียเหรียญกำลังรับถ้วยน้ำดื่มที่เฟิงซินยื่นส่งให้เพิ่งจะดื่มไปได้อึกเดียวหลังได้ยินเสียงร้องก็สำลักทันออกมาไม่ทันได้พักหายใจด้วยซ้ำก็พุ่งปราดไปทันที ผู้ที่ร้องตะโกนขึ้นมาคือชายหนุ่มที่ได้ร่วมกับเขาในวันนั้นเองเพราะเสี่ยเหลียนใจดีต่อเขาเป็นพิเศษชายหนุ่มจึงขยันตะโกนขอความช่วยเหลือจากเขาเป็นพิเศษเช่นกันครั้งแรกสุดคนผู้นี้โรคหน้าคนขึ้นที่หัวเข่าเสี่ยเหลียนใช้คาถาควบคุมเอาไว้ไม่ให้ลามไปยังจุดอื่นด้วยเหตุนี้ทั่วร่างเขาจึงมีหน้าคนที่แค่ที่ขาซ้ายเท่านั้น ซึ่งตอนนี้กำลังเตะขาข้างนั้นเป็นการใหญ่ทำท่าจะเป็นจะตายเสเหลียงกดตัวเขาไว้ปลอบกราบปอบว่าอย่าขยับข้ามาแล้ว ชายหนุ่มหวาดกลัวเป็นอันมากคว้าตัวเขาเอาไว้องค์ชายองค์ชายช่วยกระหม่อมด้วยเมื่อครู่กระหม่อมรู้สึกคันที่หน้าขามากเหมือนมีหญ้าอะไรสักอย่างทิ่มแทงจากนั้นกระหม่อมก้มหน้ามอง และเห็นพวกมันปากของพวกมันกำลังพะงาบพะงาบกำลังขยับ พวกมันกำลังกินหญ้าพวกมันมีชีวิต เสื้อเหรียญขนลุกสู้ขึ้นมาในบัดดลเขาก้มหน้ามองจริงตามนั้นบนขาซ้ายของชายหนุ่มมีหน้าโคนขึ้นเบียดกันที่ยุบอยู่หลายสิบหน้ามีอยู่จำนวนหนึ่งที่ในปากกำลังเคี่ยวใบหญ้าอยู่และบางส่วนกำลังสวาปามอย่างตะกุมตะกรามเลยทีเดียวคนป่วยจำนวนมากพากันกรีดร้องผู้คนเอะอะโวยวายกันไม่หยุดต้องให้มู่เฟิงซินกับมู่ฉิงกับเหล่าทหารใช้กำลังเข้าควบคุมถึงจะค่อยสงบลงได้ แค่ฟังบรรยายก็น่ากลัวมากเลยนะถ้ามีจริงเนาะ มันน่ากลัวกว่าโอมิครอนอีกนะเนี่ยเสเหลียนใช้มือข้างหนึ่งกดตัวชายหนุ่มผู้นั้นพลางถามคนอื่นอยู่ด้านข้างขาข้างนี้ของเขายังขยับได้หรือไม่เหล่าผู้ดูแลป่าปูโยล้วนแล้วแต่งกายรัดกุมเต็มอัตราศึกใช้ผ้าพันหน้าและสวมเสื้อคลุมกันลมปกปิดมิดชิดทั้งตัวดูไม่ออกรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรคนที่ทำงานอยู่ข้างๆคอยตอบคำถามเขาฟังจากเสียงน่าจะเป็นเด็กหนุ่ม ขยับไม่ได้แล้วพะยะค่ะองค์ชายขาข้างนี้ของเขาพิการแล้วข้างในไม่รู้มีอะไรงอกขึ้นมามันหนักมากราวกับตะกั่วกระทั่งจะลากยังลากไม่ไหวตอนนี้เชื้อพิษกำลังลามจากขาข้างนี้ขึ้นสู่ด้านบนจะถึงเอวแล้วพะยะค่ะเสเหลียนพยายามใช้คาถารักษาเขาอย่างเต็มที่แต่กระนั้นขาข้างนี้ของชายหนุ่มดังกล่าวก็ได้เข้าขั้นสุดจะเยียวยาแทบจะหมดความรู้สึกแล้วเช่นกัน เวลานี้เองหมอผู้หนึ่งก็กล่าวเสียงเบาองค์ชายตามความเห็นของกระหม่อมเวลานี้เหลืออีกวิธีเดียวที่ยังไม่เคยลองมาก่อนนั่นก็คือตัดอวัยวะส่วนที่เกิดหน้าโคนทิ้งแล้วดูว่าจะยับยั้งการลุกลามได้หรือไม่ วิธีเสียนคิดไว้ในใจเหลือแต่วิธีนี้เช่นกันฉะนั้นก็ตัดขาให้เขาเถอะชายหนุ่มรีบกล่าวไม่เอานะไม่เอาเขากลัวจะถูกตัดขาแต่ก็ไม่กล้ากอดขาที่พิกลพิการของตนจึงร้องปานใจจะขาดว่าขาข้ายังไม่พิการไม่แน่อาจยังรักษาได้องค์ชายท่านไม่มีวิธีอื่นช่วยกระหม่อมแล้วหรือเสเหลียนไม่อยากตอบว่าข้าจะทำอย่างเต็มที่ข้าจะพยายามพวกนี้ซ้ำๆอีกต่อไปแล้วในตาหมุนแสงไปครู่หนึ่งก็ตอบว่าขอโทษนะข้าไม่มีทางแล้ว องค์ไทจือถึงกับพูดประโยคแบบนี้ออกมา นี่ยังเป็นครั้งแรกอีกด้วยเลยทำเอาผู้คนนับไปถ้วนอยู่ในเหตุการณ์พากันตะลึงลานถึงขีดสุดบางคนถึงกับสูญเสียการควบคุมร้องออกมาไม่มีหรือท่านเป็นองค์ชายเป็นเทพนะจะไม่มีหนทางได้อย่างไรพวกเราอยู่ที่ร้อยท่านคิดหาวิธีมากี่วันแล้วท่านไม่มีทีได้อย่างไร ผู้พูดประโยคนี้ถูกผู้ใดไม่ทราบกดตัวไว้ทันทีไม่ให้ส่งเสียงอีกว่าหาใช่เฟิงซินกับมู่ฉิงไม่มู่ฉิงก็เหมือนจะรู้สึกว่าประโยคเมื่อกู้เสลียนเถนตรงเกินไปอาจปลอบขวัญผู้คนได้เลยนิ้วหน้าไม่พูดจาส่วนเฟิงซินถ้าอยู่ห่างออกไปกำลังตะโกนห้ามผู้ป่วยสองสามคนเอะอะเสียงดังกว่าใครเพื่อนอยู่ เสลียนวิ่งวุ่นมาหลายวันติดติดกันกระบี่ยาวไม่เคยได้มีโอกาสสอดกลับคืนฝักสะพายอยู่กับเอวทั้งอย่างนั้นคมกระบี่อยู่ห่างจากขาข้างนั้นเพียงนิดเดียวใบหน้าหนึ่งรู้สึก ถึงปราณกระบี่อันเย็นเยียบทันมันก็หยุดเคี้ยวยาและแหกปากกรีดร้องเจ้าเสียงนี้ถึงกับกรีดร้องขึ้นมาแล้วถึงแม้จะเสียงเล็กและเบาแต่มันดังมาจากขาข้างนี้อย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัยชายหนุ่มร้องลั่นตกใจจนแทบสิ้นสติกอดเสลียนแน่นองค์ชายช่วยกระหม่อมด้วยช่วยกระหม่อมด้วย เวลานี้เดียวกันนี้เองบริเวณที่ใกล้กับขาข้างนั้นมีรอยบุ๋มยุบลงไป3จุดหมอคนนั้นตกใจอย่างกล่าวอย่างตกใจองค์ชายลุกลามแล้วลุกลามแล้วเชื้อพิษลามออกจากขาแล้ว แม้พลังเปลืองพลังเวทไปมากมายเพียงใดสุดท้ายเสลียนก็ไม่อาจควบคุมอาการป่วยของชายผู้นี้ได้อีกต่อไปเจ้าสิ่งที่น่ากลัวเหล่านี้กำลังลุกลามกระจายไปทั่วร่างชายหนุ่มแล้วพอมันกระจายก็จะไม่อาจรักษากลับคืนมาได้อีกและจะนั่งรอความตายไปเช่นนี้นะหรือ เสลียนขบกรามแนมขอถามเจ้าเพียงประโยคเดียวขาข้างนี้เจ้ายังจะเก็บไว้อีกหรือไม่หลังจากไม่มีขาแล้วจะเป็นเช่นไรข้าเองก็ไม่อาจรับประกันได้ ไม่เอาแล้วเจ้าก็พยักหน้าข้าจะลงมือทันทียังเอาไว้อยู่ก็ไม่ต้องพยักหน้าแล้วค่อยว่ากันอีกที ชายหนุ่มหอบหายใจทีตกใจกลัวจนตาค้างจนเจียนจะสิ้นสติเต็มทีทำท่าเหมือนจะพยักหน้าและเหมือนจะส่ายหน้าอยู่ในทีแต่ใบหน้าเหล่านั้นบนขาซ้ายเขาก็เริ่มทยอยกันกรีดร้องราวกับกำลังต้อนรับเพื่อนใหม่ท่ามกลางเสียงร้องอ้อแอถึงก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าพวกมันกำลังมีสีหน้ายินดีรวมทั้งสามารถเห็นไปถึงลิ้นสีแดงส่วนเล็กย่อยเหล่านั้นว่ากำลังสั่นระรัวจินตนาการไม่ออกเลยว่าภายในร่างกายของชายหนุ่มผู้นี้จะมีสภาพเป็นอย่างไรและกายที่อยู่อาศัยของสิ่งใดบ้าง จะเสียเวลาต่อไปอีกไม่ได้แล้วเสลียนสั่งหมอผู้นั้นทันทีตัดขาเขาหมอผู้นั้นโบกมือเป็นการใหญ่ขออภัยองค์ชายกระหม่อมเองก็ไม่มั่นใจกระเวลานี้กระหม่อมไม่กล้าลงมือถ้าเกิดตัดแล้วไม่สำเร็จก็อย่าเสี่ยงเลยดีกว่าพะยะค่ะเขาลอบกลด่าตัวเองที่อยู่ๆก็ดันปากมากนกที่โผล่หัวออกมามักจะโดนยิงเกือบต้องได้รับหน้าที่อันสะพรึงกลัวเสียนี่แล้วเลยรีบวิ่งหนีเข้าไปรวมอยู่ในฝูงชนไม่พูดอะไรอีก ชายหนุ่มครวญครางองค์ชายช่วยด้วยองค์ชายช่วยกระหม่อมด้วยแต่ในสมองเสลียนกลับว่างเปล่า ในใจมีเพียงเสียงเดียวที่กำลังพึมพำอย่างสิ้นหวังว่าใครก็ได้มาช่วยข้าที รอบด้านเต็มไปด้วยเสียงผู้คนพูดกันอื้ออึงฟังไม่ได้ศัพท์สารพัดจะพูดขณะเดียวกันใบหน้าเล็กๆที่บิดเบี้ยวพวกนั้นพากันส่งเสียงกรีดร้องอยู่ข้างล่าง ชั่วพริบตานั้นเสลียนรู้สึกราวกับว่าได้เห็นแดนนรกเข้าให้แล้วคล้ายกับว่าเขากำลังจ้องมองแดนนรกและมิได้เหมือนจ้องมองสิ่งใดอยู่ท่ามกลาง เหงื่อเย็นที่ผุดพราวเขาเบิกตากว้างเงื้อแขนขึ้นสูง เมื่อมือที่ชูกระบี่ลดต่ำลงมาโลหิตสดๆก็สาดกระจายไปทั่ว ชายหนุ่มผู้นั้นเดิมทีจวนจะเป็นลมอยู่แล้วแต่ยังไม่ทันหมดสติทันทีที่โดนเสียงตัดขาข้างซ้ายก็รู้สึกตัวตะโกนอย่างคลุ้มคลั่งขาข้าขาข้า เสลียนคุกเข่าอยู่กลางกองเลือดชุดขาวเปรอะไปด้วยโลหิตกระจายเป็นดวงพยายามกดตัวเขาเอาไว้ไม่เป็นไรท่านหมอห้ามเลือดให้เขา หมอสองสามคนรีบเข้ามาช่วยกันเป็นมือเป็นระวิงมู่ฉิงทนดูต่อไปไม่ไหวเจ้าตั้งสติหน่อยว่าพลางล้วงเอาขวดยา เล็กๆออกมาเมื่อเจอกับไอควันบางเบารอยกวนโลหิตก็ค่อยๆหยุดไหลเสลียนเองก็ฉายแสงทิพย์รักษาแผลชายหนุ่มด้วยอีกขั้นหนึ่งส่วนขาข้างที่โดนตัดออกมานั้นถูกทิ้งไว้กับพื้นโดยไม่ใครหันไปสนใจแล้วมันก็งอเข้าหากันกลับกลายเป็นว่าหลังจากอุดจากล่างแล้วก็ยังสามารถกระดุกกระดิกได้ราวกับมีชีวิตเสลียนชูมือขึ้นข้างหนึ่งเท่านั้นเปลวไฟกระลุกวาบขานั้นถูกเผาเป็นเถ้าถ่านท่ามกลางกองไฟลุกโชติช่วงชายหนุ่มคนนั้นร้องโหยหวนขอขอ เสลียนชูมือขึ้นข้างหนึ่งไม่ใช่ขาข้าย้อนเสลียนตรวจดูที่ข้างเอวของเขาพอเห็นหน้าคนไม่ได้ลามขึ้นมาก็ตาเป็นประกายกล่าวยินดีว่าหายแล้วหยุดแล้วเชื้อไม่ลามแล้วชายหนุ่มคนนั้นจึงค่อยหยุดร่ำไห้ลืมตาโพลงจริงหรือหายแล้วจริงๆนะพะยะค่ะผู้คนพากันสูดลมหายใจด้วยความพลุ่งพล่านหลังจากรีรออยู่ครู่หนึ่งก็มีคนตะโกนองค์ชายองค์ชายช่วยรักษาให้กระหม่อมด้วย เสียงของเด็กหนุ่มผู้หนึ่งกลับดังขึ้นในที่ไม่ห่างออกไปนักว่าอย่าบุ่มบามอะไรยังไม่แน่ไม่นอนหากผากไปสักระยะเขาเกิดอาการกำเริบขึ้นมาใหม่จะทำอย่างไรเล่าพอเสียงนี้กล่าวเตือนขึ้นเสียงก็เย็นลงมาอีกแล้วเช่นกันใช่แล้วตอนนี้ยังไม่อาจฟันธงได้ต้องรอสังเกตอาการดูอีกสักพักมีคนร้องอย่างหวาดกลัวยังต้องรอสังเกตอาการอีกนานแค่ไหนเล่ารอไม่ไหวแล้วขืนมัวรีรอสิ่งนี้มันได้ขึ้นลามขึ้นเป็นหน้าข้าแน่ มีบางคนยอมเสี่ยงชีวิตข้าเต็มใจยอมเสี่ยงไม่นานนักในป่าปูโยก็มีเสียงคนนับร้อยเสียงส่งเสียงร้องระงมให้องค์ชายขอท่านโปรดช่วยกระหม่อมพ้นจากความทรมานที่เถิด ทุกคนยื้อแย่งกันมาคุกเข่าโขกศีรษะกราบไหว้เขาเสียนถูกคนรุมล้อมอยู่ตรงกลางถึงแม้ลำบากใจแต่ก็ไม่กล้าประมาท ทุกท่านโปรดลุกขึ้นมาก่อนหากว่ารอไปสักระยะแล้วคนผู้นี้ไม่กลับมาเป็นสามีข้าก็จะรักษาให้ทุกคนอย่างเต็มกำลังความสามารถแน่นอน ไม่ง่ายเลยกว่าจะปลอบขวัญทุกคนให้อยู่ในความสงบได้เขาต้องให้สัญญาไปเสียมากมายหลังจากจัดการหาที่อยู่ใหม่ให้ชายหนุ่มขาขาดผู้นั้นแล้วเสี่ยเหลียนก็นั่งลงที่ใต้ต้นไม้ มู่ฉิงมองไปโดยรอบก่อนจะกล่าวเสียงเบาว่าเหตุใดท่านถึงได้ตัดขาเขาฉับพลันทันทีเรื่องชนิดหากไม่ใช่เจ้าตัวขอร้องท่านซ้ำแล้วซ้ำเล่าท่านห้ามเป็นฝ่ายลงมือก่อนเป็นอันขาดหากท่านตัดขาเขาแล้วก็ยังไม่ได้ผลถึงตอนนั้นเขาเป็นได้โกรธแค้นท่านแน่ใจของเสี่ยเหลียนยังเต้นโครมครามไม่หายเขาเอามือปิดหน้ากล่าวเสียงแหบว่าตอนนั้นสถานการณ์อาจรอช้าได้อีกเขาไม่ตอบข้าหมอก็ไม่กล้าลงมือถึงอย่างไรก็ไม่สามารถยืนมองเฉยปล่อยให้เชื้อพิษลามกระจายได้ต้องมีใครสักคนออกมาตัดสินใจว่าควรจะเอาอย่างไรข้า เฟิงซินมีสีหน้าเป็นกังวลอย่างที่ไม่ค่อยจะได้เห็นนักองค์ชายกระหม่อมทรงกระหม่อมว่าทรงพักผ่อนสักนิดเถิดพะยะค่ะสีหน้าท่านไม่ค่อยจะดีเอาซิเลยทางนี้พวกกระหม่อมจะช่วยดูแลให้เอง เสี่ยเหลียนเองก็รู้สึกว่ายันไม่ไหวแล้วเหมือนกันพยักหน้าช้าๆได้ข้าจะพักอยู่ตรงนี้สักครู่ก็แล้วกันอีกประเดี๋ยวเดียวก็ต้องกลับไปกันแล้วไปไหนไกลไม่ได้ พอดีกับที่เวลานี้ในป่าคนร้องห่มร้องไห้ขึ้นมาอีกครั้งเฟิงซินกับมู่ฉิงจึงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นเสี่ยเหลียนเหม่อลอยอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนกับพื้นหากเป็นการก่อนถ้ามีใครมากางกระโจมมอบร่ำหอมหอม กางกระโจมอบร่ำ กางกระโจมอบร่ำมาหอมและกางเตียงงาช้างให้แก่เสลียนเขาเป็นไม่ยอมนอนกับพื้นดินพื้นโคลนกลางป่ากลางเขาเช่นนี้เป็นอันขาดแต่ด้วยตอนนี้เขาไม่มีแรงเหลือพอจะทำตัวมากเรื่องแบบนั้นแล้วกระทั่งคราบดินคราบเลือดบนเสื้อผ้าก็ยังไม่คิดจะปัดออกด้วยซ้ำใบหน้าก็ขมุกขมอมพอหัวแตะพื้นก็พอให้หลับไปทันทีทั้งอย่างนั้น ไม่รู้ผ่านไปนานเท่าใดท่ามกลางความสลึมสลือได้ยินเฟิงซินส่งเสียงเรียกเสลียนตกใจตื่นขึ้นมาในบัดดลพลิกกายลุกขึ้นนั่งแต่แล้วก็รู้สึกว่าบนร่างมีอะไรบางอย่างเลื่อนหลุดลงมาพอก้มหน้ามองกลับเป็นผ้าห่มเก่าขาดมีรอยปะชนผืนหนึ่งไม่รู้ใครเอามาห่มให้เขายามหลับเสลียนคลึงหว่างคิ้วกล่าวเฟิงซินให้เดินเข้ามาใกล้ข้าไม่ต้องใช้เจ้านี่หรอกเจ้าเอาไปให้คนป่วยทางนั้นเถิด เฟิงซินได้ฟังเช่นนั้นก็ชะงักฮะท่านว่าอะไรนะผ้าห่มนี้นะหรือไม่ใช่กระหม่อมเอามาห่มให้ท่านหรอกกระหม่อมเพิ่งจะกลับมาเองเสลียนหันไปถามเป็นมู่ชิงหรือมู่ชิงตอบไม่ใช่กระหม่อมอีกเช่นกันคงจะเป็นสาวกอยู่ในเขตกักกันคนใดสักคนเอาห่มให้ท่านกระมัง เสลียนมองไปรอบๆเห็นเงาคนที่มีวี่แววจะเข้าเขาเลยก็โครงศีรษะพลางนึกในใจนี่ข้าถึงขนาดมีคนเข้ามาใกล้ก็ยังไม่รู้สึกตัวสภาพร่างกายคงจะย่ำแย่แล้วจริงๆ เขาพับผ้าห่มให้เรียบร้อยวางไว้กับพื้นก่อนจะลุกขึ้นกล่าวว่าไปกันเถอะเขาออกเดินพร้อมกับแบกเรื่องหนักอึ้งไปในใจไปด้วยไม่นานนักเรื่องที่เขากังวลอยู่ก็เกิดขึ้นหลังจากนั้นเพียงแค่2 วันตอนเสี่เหลียนไปที่ป่าปุโยอีกครั้งพวกหมอก็แจ้งว่ายามดึกผู้ป่วยโรคนักคนหลายสิบรายรอบลุกขึ้นมาเอาหน้าคนออกเองโดยไม่สนใจคำเตือน บ้างก็ใช้ไฟเผาบริเวณที่ติดเชื้อบ้างก็ใช้มีดเฉือนเนื้อตรงนั้นออกและยังมีอีก 2-3 คนที่ฝีมือไม่ถึงขั้นจึงเสียเลือดมากหลบไปนอนคุมโปงไม่พูดมาจาเนื่องจากกลัวคนจะล่วงรู้ต่อมาก็เสียชีวิตไปเงียบๆเสี่เหลียนเพิ่งจะกลับมาจากสนามรบต้องมาฟังข่าวชวนสลดใจนี้เขายืนอยู่ท่ามกลางผู้คนนับร้อยมองดูบรรดาผู้ป่วยที่นอนครวญครางอยู่กับพื้นเลือดอาบไปทั้งตัวในสุดก็ระเบิดโทสะขึ้นมาแล้วพวกเจ้าทำไมถึงไม่ฟังข้าข้าไม่ใช่บอกแล้วหรือว่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าทำเช่นนี้แล้วจะกำจัดเชื้อพิษให้หายขาดได้หรือไม่ทำไมถึงได้ทำอะไรโดยพลการเช่นนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาระเบิดโทสะต่อหน้าสาวกมากมายป่านนี้ทุกคนพากันก้มหน้าไม่พูดไม่จาเงียบกริบราวกับจักจั่นในฤดูจำศีลเสเหลียนโกรธมากจริงๆจนอดไม่ได้กล่าวเพิ่มอีก 2-3 ประโยคผู้พูดอยู่ทันใดนั้นก็มีเสียงคนคนหนึ่งกล่าวแทรกขึ้น องค์ไทจือพิษร้อยพิษไม่กล้ำกลายความเจ็บปวดของพวกเราไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวท่านท่านย่อมจะพูดว่าพวกเราทำโดยพลการ แต่หากไม่ใช่เพราะพวกเรากังวลกับอาการป่วยจริงๆจนต้องรักษากันเองมั่วซั่วแล้วก็มันยังมีวิธีอื่นอีกไหมเล่าคนผู้นี้ถึงแม้ไม่ได้กล่าวตำหนิเขาอย่างเปิดเผยว่าน้ำเสียงที่กล่าวเหน็บแนมนั้นช่างชัดเจนนั้นพอเสลียนได้ยินก็เรียกขึ้นนะเจ้าว่าอะไรนะ คนคนนั้นพูดจบก็หดหัวหาตัวไม่เจอแล้วเฟิงซินอยู่ไกลจึงไม่ได้ยินมิฉะนั้นคงได้ด่าออกไปเป็นแน่ฝ่ายมู่ฉิงเห็นคนผู้มีทีท่าไม่ค่อยจะดีด้วยความรอบคอบก็เลือกที่จะไม่ทำให้เรื่องมันดุเดือดขึ้นไปอีกพอเห็นเสลียนไม่ตอบคนอีกผู้หนึ่งก็กล่าวขึ้นองค์ไทจือท่านช่วยพวกเราไม่ได้พวกเราก็ได้แต่ช่วยตัวของพวกเราเองแล้ววางใจเถิดเราจะไม่ถลุงโอสถทิพย์กับพลังเวทของท่านหรอกเสลียนที่เลือดขึ้นหน้าอยู่เมื่อครู่นี้ตอนนี้รากระตกลงไปในโพรงน้ำแข็งอันเย็นเฉียบพูดแบบนี้หมายความว่าอย่างไรจะบอกว่าข้าหวงโอสถทิพย์กับพลังเวทพวกนั้นหรือเห็นอยู่ว่าเป็นเพราะข้ากลัวว่าตัดเนื้อร้ายออกแล้วจะไม่ได้ผลถึงห้ามเอาไว้อย่ามาพูดเสียราวกับว่าข้าเป็นคนยืนพูดไม่ปวดเอวเล่า คนยืนพูดไม่ปวดเอวอุปมาถึงคนที่ดีกว่าดีคนที่ดีแต่พูดว่าคนอื่นเพียงเพราะตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลยไม่เข้าใจหัวอกคนที่ต้องก้มหลังทำงาน ข้าไม่เคยเจอความเจ็บปวดเหล่านี้กับตัวก็จริงแต่หากข้าไม่มีจิตใจอยากช่วยคนแล้วก็ข้าจะยอมเลิกเป็นขุนนางเทพที่แสนสบายแล้วลงมาหาความลำบากให้ตัวเองเยี่ยงนี้ไปทำไมกันในชีวิตเขาไม่เคยพูดใครไม่เคยถูกใครพูดจากระทบกระเทียบใส่และไม่เคยถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมเช่นนี้มาก่อน ในใจเต็มไปด้วยคำพูดนับหมื่นนับพันแต่ว่ากลับพูดอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียวสาเหตุก็คือเป็นเพราะเขารู้ว่าตนเองยังหาวิธีรักษาโรคหน้าคนให้หายขาดไปได้สักทีเหล่าสาวกเลยค่อยๆหมดความอดทนความเจ็บปวดทรมานที่คนเหล่านี้ได้รับมันมากกว่าที่เขาได้ประสบเป็นร้อยเท่านัก จึงได้แต่กำสองมือเป็นหมัดแน่นจนกระดูกข้อนิ้วลั่นกราวแกรวผ่านไปครู่ใหญ่จู่เขาก็ชกใส่ต้นไม้อยู่ด้านข้างต้นไม้ต้นนั้นหักดังเปาะทุกคนตกใจจนสะดุ้งโยงเก็บเสียงที่กระซิบกระซาบกันอยู่ทันทีเฟิงซินที่อยู่ห่างออกไปคราวนี้รับรู้ว่าทางนี้เกิดเรื่องขึ้นจึงรีบรุดมาองค์ชาย พอเสลียนต่อยออกไปทีหนึ่งเลยได้ระบายอารมณ์เดือดที่รุมเร้าในใจออกไปเสียบ้างพลอยให้ใจเย็นขึ้นมาเล็กน้อยแต่ขณะเงียบๆกันอยู่นั้นนึกไม่ถึงว่ามีคนผู้หนึ่งกล่าวขึ้นองค์ชายท่านก็ไม่จำเป็นต้องเดือดดาลป่านนี้ที่อยู่ตรงนี้ล้วนเป็นคนป่วยและเป็นสาวกของท่านใครไม่มีใครติดค้างอะไรท่านเสียหน่อย หลังพูดประโยคนี้ออกมาหลายคนลอบพยักหน้าถึงแม้จะพยายามกดเสียงให้เบาที่สุดแต่ประสาทสัมผัสเสลียนนับว่าเฉียบคมเป็นเยี่ยมจึงได้ยินเสียงนั้นทั้งหมดอย่างชัดเจนโดยไม่มีตกหล่นมีคนกระซิบกันงืมงำในสุดก็มีคนกล้าออกมาพูดความจริงเสียทีข้าได้อัดอั้นมานานแล้วแต่ไม่กล้าพูดก่อนหน้านี้ไม่ใช่บอกว่าองค์ไทจืออ่อนโยนใจดีหรอกหรือทำไมตัวจริงถึงเป็นไปได้เช่นนี้เล่า ท่ามกลางเสียงกระซิบกระซาบของผู้คนเสลียนผงะถอยไปก้าวหนึ่งโดยไม่รู้ตัว20 ปีมานี้เขาไม่เคยหวาดกลัวต่อหน้าต่อศัตรูหน้าไหนมาก่อนและไม่เคยหวาดหวั่นต่อสิ่งใดแต่เวลานี้ในใจพลันรู้สึกราวกับถูกความหวาดกลัวนั้นม้วนกลืนเข้าไปเวลานี้เอง เขาได้ยินคนหนึ่งกล่าวเสียงเบาฤทธิ์เดชปานนี้ก็เอาไประบายผู้ข้าศึกสิจะได้ไม่ต้องสู้รบกันให้เหนื่อยยากเพียงนี้พอได้ฟังประโยคนี้เข้าเขาก็ยืนอยู่หน้าที่แห่งนั้นไม่ไหวอีกต่อไปทำไมเขาจะไม่รู้ว่าตนเองในยามนี้ไม่ใช่เทพบูผู้ถือกระบี่คีบบุผาอมยิ้มน้อยๆไม่ทุกข์ไม่ร้อนอยู่บนแท่นเทวรูปองค์นั้นอีกแล้ว เสี่เหลียนหมุนกายวิ่งออกวิ่งสุดฝีเท้าออกไปจากป่าผู้โยรากับวิ่งหนีเฟิงซินกับมู่ชิงตะโกนมาจากด้านหลังองค์ชายท่านจะไปที่ใด ทันใดนั้นในหมู่ฝูงชนก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเหมือนจะมีคนงานอายุน้อยผู้หนึ่งช่วยดูแลผู้ป่วยในเขตกักกันจู่ๆลุกขึ้นมาต่อยเตะเตะต่อยใส่ผู้ป่วย 2-3 คนอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยจนให้ไม่การเกิดการต่อยตีอุตรุดว่าเฟิงซินกับมู่ฉิงไม่มีเวลามาจัดการทางนี้แล้วตะโกนเรียกทหาร 2-3 หมู่ให้มาดูแลสถานการณ์ก่อนจะไล่ตามเสี่เหลียนไปทิศทางเขาวิ่งตะบึงออกไปก็เนินเป่ยจือด้วยฝีเท้าอันรวดเร็วไม่นานนักก็มาถึงยอดเขาอัดแน่นขนาดไปด้วยต้นไม้ เสลียนสองตาแดงก่ำตะโกนเข้าในป่าออกมาออกมาเฟิงซินร้องเรียกองค์ชายท่านมาที่นี่ทำไมเสลียนตะโกนขึ้นฟ้าข้ารู้เจ้าอยู่นี่โผล่หัวออกมาให้ข้าเดี๋ยวนี้นะหมู่ชิงท่านหากท่านตะโกนแล้วทำให้เขาออกมาได้ก็คงไม่ พูดยังไม่ทันจะขาดคำมีอันต้องเงียบเสียงกระทันหันเนื่องจากว่าพวกเขาทั้งสามเล่นเสียงเงือดงาดดังขึ้นที่ด้านหลังพวกเขาเหลียวหน้าควับผู้ที่กำลังนั่งอยู่บนเถาวัลย์แกว่งไกวพลางทอดตาลงมองพวกเขาอยู่ในตอนนี้ก็มิใช่คนประหลาดชุดขาวที่ใบหน้าซีกซ้ายร่ำไห้ใบหน้าซีกขวาแย้มยิ้มผู้นั้นหรอกหรือ มันยอมปรากฏตัวออกมาเพราะเสียงตะโกนจริงๆเสี่ยเหลียนเห็นข้าวก็สูญเสียสติรับรู้คิดไปทันทีโผนเข้าใส่พลางตวัดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดข้าจะเอาชีวิตเจ้าคนชุดขาวนั้นหลบฉากไปได้อย่างง่ายดายชายแขนเสื้อสีขาวหลวมกว้างสะบัดพริ้วไว้ราวกับปีกผีเสื้อสง่างามเป็นยิ่งนัก เฟิงซินกับมู่ฉิงต่างก็ทำเสียงเอ๊ะเดิมทีกำลังจะเข้าไปช่วยแต่กลับพบว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลพวกเขาจึงหยุดนิ่งอยู่กับที่พากันทำหน้าตะลึงพึงเพริดไปด้วยกันทั้งคู่ส่วนเซียเลียนมัวแต่โมโห จึงไม่รู้สึกถึงความผิดปกติเลยเขาชักกระบี่ออกจากฝักเฟิงซินตะโกนองค์ชายท่านไม่เห็นหรือเขา ว่ามือข้างหนึ่งเสี่ยเหลียนยื่นคอยบีบคอคนชุดขาวแล้วมืออีกข้างถือกระบี่โดยที่ปลายกระบี่จ่อที่หน้าอกของอีกฝ่ายเห็นชัดว่าคนชุดขาวตกอยู่ภายใต้การควบคุมของแล้วแต่กลับหัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะนี้ช่างสดใสกังวานคล้ายจะเป็นเสียงของเด็กหนุ่มเสี่ยเหลียนรู้สึกฟังคุ้นหูยิ่งนักเหมือนเสียงของใครสักคนแต่อารามโกรธแค้นภายในเวลาอันสั้นจึงคิดไม่ออกเสียงนี้เหมือนเสียงของผู้ใดเพียงนึกสงสัยอยู่นิดเดียวก็ปล่อยให้มันวาบหายไปไม่ช้าคนชุดขาวก็ถอนใจ ซีเหลียนเอ้ยซีเหลียนไม่ว่าเจ้าจะดิ้นรนอย่างไรก็ไม่มีประโยชน์แล้วเจ้าแพ้แน่แคว้นเซียนเล่อใกล้จะจบเห่แล้ว เซียเหลียนโกรธจัดตบหน้าเขาฉาดหนึ่งเจ้านึกว่าเจ้าเป็นใครหากข้ายังไม่ให้เจ้าพูดก็จงหุบปากไปเสีย สำหรับเสี่ยเหลียนแล้วนี่คือกริยาอันหยาบคายที่สุดเท่าที่เขาเคยกระทำมาเลยก็ว่าได้คนชุดขาวที่เขาตบจนหน้าหันเบือนหน้ากลับมาอีกครั้งเจ้าอยากให้ข้าหุบปากจริงๆนะหรือก็ได้ก็ได้แต่ว่าความจริงแล้วยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ทำพวกเจ้าพลิกกลับมาชนะได้ขึ้นอยู่ว่าเจ้าจะเต็มใจทำหรือไม่ หากฝ่ายนั้นไม่ได้เพิ่มประโยคหลังมาเสี่ยเหลียนคงไม่มีทางสนใจเขาอย่างแน่นอนแต่พอมีประโยคท้ายเพิ่มเข้ามาเสี่ยเหลียนก็รู้สึกว่าที่เขาพูดอาจจะเป็นความจริงก็ได้วิธีนั้นมีอยู่เพียงแต่เขาต้องยอมจ่ายออกไปด้วยราคามหาศาลเท่านั้นเองเขาขอบหายใจกล่าวเสียงต่ำวิธีอะไรจะอยากให้ข้าทำอะไรก็บอกมาตรงๆพูดเหลวไหลให้มันน้อยลงหน่อย คนชุดขาวบอกว่าเจ้าเข้ามาใกล้ๆนี่เลยข้าจะบอกให้ เสี่ยเหลียนบอกก็ได้เฟิงซินร้องเรียกองค์ชายท่านคงจะแต่แล้วกลับเห็นเสี่ยเหลียนเสียบกระบี่แทงทะลุหัวใจคนชุดขาวโน้มตัวลงไปกราบว่าเจ้าว่ามาเลยคนชุดขาวกระซิบเบาๆที่ข้างหูเขานอกจากเสี่ยเหลียนกับเขาสองคนแล้วไม่มีใครยินว่าเขาพูดอะไรแต่เสี่ยเหลียนยิ่งฟังก็ยิ่งเบิกตากว้างพอฟังไปได้ครึ่งก็ตบหน้าเขาอีกทีหนึ่งอย่างอดรนทนไม่ไหวข้าไม่ได้ให้เจ้าพูดเรื่องนี้ข้าต้องการให้เจ้าบอกวิธีแก้ไขวิธีแก้ไข คนชุดขาวบอกว่าข้าก็บอกไปแล้วอย่างไรเล่านี่แหละก็คือวิธีการที่เจ้าต้องการอยู่ที่ว่าเจ้าจะเต็มใจทำหรือไม่ เสลียนมีสีหน้าบิดเบี้ยวเจ้าคิดจะทำอะไรตกลงแล้วเจ้าเป็นใครกันแน่คนชุดขาวหัวเราะ <laughs> ข้าเป็นใครเดี๋ยวเจ้าไปลองถอดหน้ากากดูด้วยตัวเองเล่าเสลียนคิดจะทำเช่นนั้นอยู่ก่อนแล้วเลยถอดหน้ากากซีกหนึ่งร่ำไห้ซีกหนึ่งยิ้มแย้มลงมาทันทีครู่ต่อมาเขาก็ตัวแข็งเป็นหินไปทั้งตัวภายใต้หน้ากาก ใบหน้าที่กำลังยิ้มน้อยๆเขาอยู่ตอนนี้ก็คือใบหน้าหล่อเหลาของเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่เขาผุดผาดสองตาเป็นประกายเจิดจรัสกำลังอมยิ้มน้อยๆและมีสีหน้าอบอุ่นอ่อนโยนอย่างสุดจะเปรียบนี่ก็คือใบหน้าของเขานั่นเอง จบตอนครับ